สวัสดีจ้า 안녕하세요 여러분 사랑합니다 รักทุกท่านรักทุกคนนะคะ พี่แจงค่ะ คุยเฟื่องเรื่องเกาหลีกับ kusuma in Korea นะคะ วันนี้พี่แจงมาคุยเฟื่องเรื่องมันฝรั่งผัดมันฝรั่งนะคะ เมนูง่ายๆ พี่แจงจะทำไลฟ์อาหารที่ง่ายๆ ไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีประมาณนี้นะคะ ก็จะพาทำให้ดูเป็นประจำนะคะ คือแล้วแต่นะคะพวกช่วงนี้โคโรนาระบาดหนักนะคะ ที่หมกโพก็เพิ่ม ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ต้องทำกับข้าวปกติก็ทำกับข้าวทานเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เมนูพี่พี่แจงอยากนำเสนอแล้วก็ดูแลสุขภาพได้ด้วยนะคะ ก็คือง่ายๆนะคะไม่ตัวนี้ก็ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันนะคะ ก็คือมีวัตถุดิบหลักนะคะ มันฝรั่งสามขีดนะคะ อันนี้ประมาณสามขีดนะคะสามหัวหัวละขีดนะคะ แล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ที่แต่งแต่งสีนะคะ มีสีเขียวจะเอาหัวต้นหอมก็ได้นะคะ อันนี้พี่แจงใช้พริกไม่เผ็ดของเกาหลีนะคะสองลูกนะคะ แล้วก็หั่นสับเพื่อให้ตกแต่งสีนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ อันนี้แล้วแต่ความต้องการนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็มีเฉพาะเกลือแล้วก็น้ำตาลแล้วก็พริกไทยนะคะโอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ นะคะง่ายๆนะฮะ ช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ อันนี้ก็มีอยู่แล้วก็คือเอ่อเป็น กระเทียมสับนะคะ ดิฉันก็จะใส่ช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ อันนี้เพื่อให้มันหอมนะคะ ช้อนโต๊ะหนึ่งสับเรียบร้อยแล้วก็คือเวลาทำอะไรเราก็ใส่กระเทียมอยู่แล้วใช่ไหมคะ ง่ายๆนะคะ อันนี้คือทั้งหมดเลยนะผัดตัวเครื่องนะคะประมาณ ไม่เกินถึงหกถึงเจ็ดนาทีนะคะ สุกมากก็ไม่ได้นะคะ เพราะนี้ทำให้เส้นบางๆนะคะทำง่ายทำเส้นผักผักนะคะ สุกมากมันก็จะวิตามินก็อาจจะระเหยระหายไปนะคะ กระเทียมให้หอมนะคะนะคะ หอมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็เอาลงที่มันสุกยากใช่ไหมคะพวกเพิ่มสีสันนะคะ ก็คือเป็นหัวหอม นะคะ หัวหอม หอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่ แล้วก็ผัดแครอทนะคะ ใส่เข้าไป อันนี้เพิ่มสีสันนะคะ ง่ายๆนะคะ เมนูวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ พี่แจงจะไม่เอาแบบซับซ้อนนะคะ ให้มันยุ่งยากนะคะ เราเน้นเมนูง่ายๆ อากาศหน้าร้อนทำอะไร ยากมากๆไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันทำให้เราร้อนนะคะ แป๊บเดียวสุกนะคะ ทั้งสองทั้งหมดนี้คือไม่เกินสิบนาทีนะคะ ถ้าผัดจนสุกนะคะ เรียบร้อยก็ต่อมาก็มันฝรั่งนะคะ อันนี้ตัวหลักเลยนะคะ หั่นเป็นเส้นนะคะ เส้นฝอยๆนะคะ สุกง่ายๆนะคะ จะล้างหรือไม่ล้างก็ได้นะคะ ล้างเอาความมันออก โอเค ใส่เข้าไป นะคะ ผัดค่ะอ๋อแรงไป เห็นไหมคะง่ายๆนะคะผัดนานไม่ได้นะคะ เติมน้ำนิดหน่อยได้นะคะ พี่แจงก็ใส่ใส่เกลือเข้าไป นะคะเกลือหนึ่งช้อนชานะคะ ขอน้ำใส่นิดนึงลูกน้ำใส่นิดนิดนึง อืมนะคะโอเค นะคะ ใส่เกลือเรียบร้อยแล้วง่ายๆนะคะ พี่แจงถนัดซ้ายก็จะคอยกับคนซ้ายอยู่เรื่อยเนาะพอดีมองไม่เห็นพอดีหน้ากล้องมันจะเข้ากำแพงนะคะโหไหมคะสีสันน่ากินไหมคะ นานไม่ได้นะคะพวกนี้ผัดนานไม่ได้ผักมันเละนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ใส่เกลือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เติมน้ำตาลเข้าไป นิดหน่อยนะคะเพื่อให้มันตัดรสชาตินะคะ พี่แจงจะใช้ประมาณสัก ปลายช้อนชานะคะ น้ำตาลไม่ขัดสีนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะพวกนี้ไม่ซับซ้อนด้วยนะคะง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะขอให้หั่นผักให้เรียบร้อยแล้วกันนะคะ เห็นไหมคะน่าทานไหม พวกนี้นะคะคือเวลาผัดผักนะคะอย่าเกิดอย่านานนานเกินไปไม่อร่อยนะคะผักจะสุกเกินเกินไปถ้าสีมันเริ่มใสขึ้นนะคะ ปิดเลยนะคะผักเริ่มอ่อนแล้วใช่ไหมคะเห็นไหมคะน่ากินไหมคะผัดให้น้ำแห้งนะคะพอดีเมื่อกี้ใส่น้ำประมาณนิดนึง เห็นไหมผักเริ่มอ่อนแล้วนะคะเรียบร้อย ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะคะผัดให้ น้ำแห้งนิดนึง สุกเรียบร้อยแล้วนานกว่านี้ไม่ได้นะคะผักเละ อืม โอเคเห็นไหมคะ ง่ายไหมคะเห็นไหมแค่นี้ก็โอเคจบนะคะ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะเห็นไหมผักมันจะนิ่มมันจะอ่อนตัวแล้วใช่ไหมคะเห็นไหมคะดูก็รู้นะคะผักมันใสขึ้นนะคะ เพราะว่า ผักพวกนี้สุกมากไม่ได้เดี๋ยวมันจะเละมันจะแตกแล้วมันจะหักมันจะไม่น่าทานมันจะไม่เป็นเส้นนะคะ เราต้องการให้เขาเป็นเส้นเพื่อความน่าทานนะคะทำเป็นเส้นเล็กๆโอเคแห้งเรียบร้อยนะคะคือแต่งสี ใส่พี่แจงใส่ พริกไม่เผ็ดนะคะของเกาหลีนะคะ เห็นไหมคะเพิ่มสีมีสีเขียวแล้วนะคะเมื่อกี้มีสี สีส้มจากแครอทนะคะสีขาวจากมันฝรั่งแล้วก็ จบแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทีนี้โรยพริกไทยตามชอบเลยนะคะ จบค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเมนูนี้ รวดเร็ว เดี๋ยวพี่แจงก็จะชิมให้ดูนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะคนให้ทั่วถึง ตักมาชิมนะคะโอเค ร้อนๆนะคะ เห็นไหมคะง่ายๆพี่แจงก็เห็นมันน่าสนใจนะคะเมนูสั้นๆนะคะก็เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ อันนี้คือปกติก็คือสูตรนี้ก็ประมาณก็คือจบแล้วนะคะไม่ไม่ก็ไม่ซับซ้อน มันจะกรุบๆนะคะ อืมหอม อร่อยค่ะ
Do you wanna know?
อืม
Girl, I've been thinking about you.
อย่าใส่เกลือนะเยอะนะคะเพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยคือเค็มง่ายนะคะ
Because
อันนี้ยังมีปลาแรมปลาแรมมีความรู้สึกอันนี้พี่แจงใส่ครึ่งช้อนชานะคะ
it's a beautiful
โอเคนะคะอร่อยมากทานกับข้าวมื้อนี้นะคะ
Will be as bright as the sun. Come you come along.
อืม เห็นไหมคะกรุบๆอย่าสุกกว่านี้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้มันฝรั่งมันหัก
On me, going
โอเคนะคะ วันนี้พี่แจงก็ ไม่อะไรมากมายก็จะประมาณนี้นะคะ อืม กินแล้วเพลินค่ะอร่อยอืม
Baby, baby, now I know.
พี่แจงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะวันนี้ก็ขอพี่แจงก็ขอให้คุณทุกคนสุขภาพดีและก็แข็งแรงด้วยความปรารถนาดีจากพี่แจง kusuma in Korea นะคะจาก คุยเฟื่องเรื่องเกาหลีวันนี้พี่แจงก็คุยเรื่องมันฝรั่งให้ฟังนะคะ그럼오늘안녕히계세요 시청해주셔서 감사합니다. 사랑합니다. บายบาย สวัสดีค่ะ.